สวัสดีครับวันนี้วันร้าน wanwaan bike นะครับ มารีวิวเบาะนิสสัน รถตู้นิสสัน elgrand แปลงใส่ได้ทุกรุ่นนะครับฮุนไดคอมพิวเตอร์เวนจูรี่ เกียร์คานิวอล ฮุนไดซาเลีย H1 ก็ได้ เบนซ์วีโต้ หัวจรวดได้หมดนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะรองน่องนะครับ ปรับรองน่องได้ นี่ มีที่วางแก้วด้วย ตัวนี้เป็นหัวหมอนมิกกี้เมาส์ด้วยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ใต้เบาะมันจะเป็นโช้ค เดี๋ยวผมบิดให้ดูครับ ใต้เบาะจะเป็นโช้คแล้วก็หลังตัวนี้จะหักได้ จะเลื่อนขยับได้นะครับ เดี๋ยวผมขยับให้ดูนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง อันนี้จะเป็น พับพนักพิงนะครับ นี่ ส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ตัวพิเศษนะครับ หักหลังได้ นี่ครับเห็นไหมครับ สวิตช์จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีโช้คใต้เบาะ นี่ครับตัวนี้มีโช้คใต้เบาะเห็นไหมครับ เพื่อความนิ่ม รถ ท่านไหนไม่นิ่มนะครับใส่ตัวนี้เข้าไปรับรองนิ่มแน่นอน โอเค ครับ นี่ให้ดู สภาพเบาะ